หมอหาหมอที่ไหนนะ
ชลประทานค่ะ
อ๋อรอยฟกช้ำที่ใบหน้า นี่เราเหรอ
ใช่
ทำไมผมตอนนั้นผมสีนี้
หนูย้อมผม ปีแล้วค่ะ
เหรอ
รู้จักกันมา
ก็อยู่ด้วยกันไม่เหรอ
อยู่
อยู่บ้านเดียวกัน
คือ อยู่เดียวกันเขาดีแบบว่าม้าเขาอะ
อืม
ดีที่ปล่อยเงินอะคือ
อืม
อืม
เขาดีมาก
อืม
เขาไม่เคยทวงหนู
ใครเดือดร้อนอะไรก็ไปหยิบยืม
ใช่ คือเขาดีมากแล้วหนูไม่ได้พูดชื่อเขาเลย
อืม อืม
ก็คือหนูแค่อยากว่าเออหนูขอโทษนะอะไรนะ
แต่เขามีอาวุธไหม
เนี่ยเขาจะรับผิดชอบต่อการกระทำที่ทำร้ายร่างกายเรายังไงนะถ้าเราพอใจก็จบในเรื่องนี้ไป เข้าใจไหม มาหรือยังอ่ะเรียกเลย
ยังออกอยู่ครับนะ ยังออกอยู่
ต้องมานั่งรอย นะครับใน
เชิญเลยครับพี่
ข่าว เป็นอย่างนั้นเอามา
ครับมาเลย
มาเลย นี่คู่กรณีอยู่ทั้งคู่เลยนะก็เดี๋ยวจะได้ปิดข่าวไปเลยทีเดียวส่วนเรื่องดำเนินคดีก็เดี๋ยวว่ากัน ผู้เสียหายนะครับถูกทำร้ายร่างกายนะครับโดยต้นสายปลายเหตุเนี่ยมาจาก การทวงเงิน กู้นอกระบบนะครับตามเนื้อข่าวที่ได้นำเสนอนะครับ ทางสภ.รัตนาธิเบศร์นะครับโดยผมแล้วก็ฝ่ายสืบสวนเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับในเรื่องนี้ ทางผู้เสียหายนะครับคุณ ชนติชา สังจันทร์นะครับกับ ชื่ออะไรนะเรา
เมทินีค่ะ
คุณเมธินีสว่างนวลนะครับซึ่งเป็นคู่กรณี ต้นสายปลายเหตุของเรื่องนี้นะครับมานั่งคุยกันนะครับทั้งสองเนี่ยพักอาศัยอยู่เปรียบเทียบปรับไป 1,000 บาท ทางนี้นะทางพี่เขาก่อเหตุยอมรับสารภาพทางนี้ก็โอเคแล้วยินยอมให้เปรียบเทียบปรับ เราก็ปรับแล้วก็ลงประจำวันให้เรียบร้อย นะ มีอะไรจะสักถามมาร้อยเวร
ก็ ทางนี้เป็น
ผู้เสียหาย
ผู้เสียหายเนาะทางนี้เป็น ผู้กระทำเนาะ
สักขีพยานหน่อยครับ พี่จบหน่อยพี่จบหน่อย
เพื่อให้ตัวเองเนี่ยให้ฝ่ายคู่กรณีเนี่ยมีความรู้สึกว่าทางเราเนี่ยเหนือกว่าก็เป็นเรื่องปกติแต่เมื่อข้อเท็จจริงออกมาแล้วว่าทางนี้ก็บอกว่าไม่ได้มีการอ้างว่ารู้จักตำรวจทั้งหมดทางเราก็บอกว่าไม่ได้รู้จักใครที่นี่
ใช่ค่ะ
นะครับก็คงต้องเป็นไปตามนั้นนะครับส่วนเรื่องการดำเนินคดีก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานเนาะ
ค่ะ ตำรวจที่นี่เลยนะคะ หนูขอบอกไว้ก่อน
ใครบังคับเขาป่ะเนี่ย
ไม่มีค่ะเพราะหนูไม่รู้จักใครทั้งสิ้นที่นี่
ไม่เป็นไร
จมูก
เกี่ยวเขาทำอะไรบ้างเขาทำอะไร
จมูก เขาตบค่ะ
ตบเนาะตบกี่ทีครับ
สาม
สามทีเนาะจริงไหมเรื่องจริงไหม
จริงค่ะ
โอเค อันนี้เรายินยอมให้ร้อยเวรปรับเนาะ เดี๋ยวร้อยเวรปรับไปเนาะเพราะมันเป็นคดีลหุโทษนะครับ
ทางนี้ก็ยินยอมเสียค่าปรับนะโอเคไปเอาปรับจัดการ